ยาสีฟันซิสเทมมา เครื่องดื่มฉลาม ยาแก้ไอน้ำดำตรางู
กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์อีกครั้งค่ะกับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์ Contest โอ้โหยังคงความตื่นเต้นนะคะเรียกว่าหายใจรดต้นคอกันเลยทีเดียวค่ะกับรอบนี้ค่ะชิงแชมป์ประจำฤดูร้อนนะคะซึ่งเป็นรอบเพลงเร็วแล้วค่ะ
คุณผู้ชมคะอีกไม่กี่อึดใจนะคะก็จะทราบแล้วนะคะว่าโรงเรียนไหนจะได้เป็นแชมป์ประจำฤดูร้อนนะคะเมื่อสักครู่ค่ะผ่านไปแล้วค่ะกับโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยจากจังหวัดนครปฐมค่ะกับบทเพลงสาริกาคืนถิ่นตอนนี้มีคะแนนอยู่ 9.3 ค่ะขอเสียง
มาถึงอีกหนึ่งโรงเรียนนะครับเป็นโรงเรียนที่มีคะแนนนำอยู่นิดนึงคือ 9.4 นั่นคือพนมทวนชนูปถัมภ์ในรอบเพลงช้า
ค่ะ
นะครับแต่วันนี้รอบเพลงเร็วครับเขาส่งเข้ามาประกวดด้วยบทเพลงรักกับพี่ดีแน่โอ้เอา
สนุกแล้ว
น่า
ถ้าพร้อมแล้วค่ะไปพบกับโรงเรียนพนมทวนชนูปถัมภ์จากจังหวัดกาญจนบุรีกับบทเพลงรักกับพี่ดีแน่ค่ะ
นาดีๆควรใช้ข้าวปลูกพันธุ์ดีข้าวปลูกไม่ดีก็ทำให้เสียที่นาเก็บเกี่ยวไปขายไม่ได้ราคาเสียเวลาเสียที่นาฟรีฟรี ตัวเนื้อเย็นผิวก็เป็นยองใหญ่ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดีพอดีถ้าควงจิกโก ฮิปโปฮิปปี้เหมือนแจกันชั้นดีเสียบด้วยดอกกัญชา ตัวพี่เองใช่คุยเบ่งทับถมเหมือนข้าวพันธุ์ผสมกรมการข้าวจัดมาให้พี่เป็นข้าวแม่สาวเป็นนาผลิตผลเกิดมาจะได้เป็นผลละเมืองดี ตัวเนื้อเย็นผิวก็เป็นยองใหญ่ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดีพอดีถ้าควงจิโก ฮิปโปฮิปปี้เหมือนแจกันชั้นดีเสียบด้วยดอกกัญชา ตัวพี่เองใช่คุยเบ่งทับถมเหมือนข้าวพันธุ์ผสมโครงการข้าวจัดมาให้พี่เป็นข้าวแม่สาวเป็นนาผลิตผลเกิดมาจะได้เป็นผลละเมืองดี
โอ้ สุดยอด สุดยอดเลย
โอ้โห
เมืองกาญนี่แปลกนะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ปีนี้เข้ามาดีจริงๆน้องอาร์ตค่ะคะแนนเรานำ
ตั้งแต่ประถมแล้วอะ
ความรู้สึกของเราเป็นไงคะ
ก็ไม่มั่นใจครับเพราะว่าอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ครับ
เพราะมันนำอยู่หน่อยเดียว
ใช่ครับ
ถือว่าไม่ประมาทดีกว่าใช่
นะ
ใช่ครับไม่ประมาทครับ
ไหมคะ เห็นว่าวันนี้นะคะมีแฟนคลับน้องอาร์ตมาด้วย
ครับมีครับมีป้าแบนป้าแต๋วป้าอังเนี่ยครับ แล้วก็คณะผู้ปกครองทุกท่านครับที่
มีป้า
เดี๋ยวนะปกติแฟนคลับมันจะเป็นรุ่นเด็กๆวัยรุ่นอ่ะเพราะพวก
ใช่ครับ
เออ
เราอยู่แบบ
เออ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 
มัธยมไงแต่นี่เป็นแฟนคลับแนวป้าแต๋วป้า
นี่แฟนคลับรุ่นใหญ่อยากรู้ป่ะจุ๋ยว่าป้านี่ช่วยอะไรบ้าง
คือ อยากรู้
อยู่ไหนคะป้าคะ สวัสดีค่ะคุณป้าคะสวัสดี
เดี๋ยวคุยกับ
ส้มอย่าเดิน
ค่ะ
ป้าค่ะ
เข้าไปนะรุ่นเดียวกันเลยนั่นน่ะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
คุณป้าค่ะคุณป้าชื่ออะไรนะคะ
ชื่อป้าแต๋วค่ะ
ป้าแต๋ว
ป้าแต๋วค่ะป้าแต๋วมาเป็นแฟนคลับน้องอาร์ตนี่ป้าแต๋วช่วยอะไรน้องอาร์ตบ้างคะ
หมายถึงไงนะ
หูไม่ดีค่ะ ป้าแต๋
ป้าแต๋วมาเป็นแฟนคลับนี่ป้าแต๋ว
ว ป้าแต๋วเป็นแฟนคลับอาใช่เปล่า
อ๋อ เป็นไม่ใช่ค่ะ เป็นแฟนหมดทุกคนเลยค่ะ
อ๋อทั้งโรงเรีย
ทั้งโรงเรียนเลยค่ะ
น
เป็นแฟนคลับของโรงเรียนนี้โอ้
แล้วเป็นแฟนคลับเนี่ยค่ะป้าแต๋วต้องทำอะไรให้โรงเรียนนี้บ้างคะ
อ๋อ ทำอาหารมาเลี้ยงตลอดเลยค่ะ
เวลาซ้อมเวลาอะไรเงี้ยใช่ไหม
เวลาซ้อมก็เลี้ยงค่ะและทุกครั้งที่มาเล่นก็จะทำอาหารมาเลี้ยง
โอ้ดีจังเลยปรบมือให้ป้าแต๋ว
ป้าแต๋วค่ะทำไมถึงชอบโรงเรียนนี้คะ
ก็ป้าแต๋วเป็นคนพนมทวนนะคะก็อยากให้เด็กโรงเรียนพนมทวนนะ สร้างชื่อเสียงให้พนมทวนและเป็นของจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
โอ้โห ขอบคุณค่ะป้าแต๋ว
ป้าแต๋วจะเห็นอาร์ตเนี่ยร้องเพลงช้านุ่มๆหล่อๆตลอดวันนี้น้องอาร์ตร้องเพลงเร็วและเต้นด้วยมียักคิ้วหลิวตาด้วยน่ารักไหมคะ
ค่ะ
น่ารักค่ะ
น่ารักค่ะป้าแต๋ว
สุดท้ายค่ะขอกำลังใจจากพี่น้องทั่วประเทศรวมถึงนะคะพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีด้วย
อาร์ตต้องขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีชาวอำเภอพนมทวนนะครับยังไงให้เป็นกำลังใจให้กับ ลูกๆหลานๆจังหวัดกาญจนบุรีวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนพนมทวนชนูปถัมภ์ให้ได้รับถ้วยแชมป์ประจำฤดูกลับบ้านเราด้วยนะครับ
ครับผม ค่ะขอบคุณน้องอาร์ตค่ะ
ค่ะเชิญอีกหนึ่งโรงเรียนค่ะพระปฐ